อ๋อ เพลงเพราะๆ น่ะเหรอลูก อ๋อ เพราะ เพราะมากเลยเหรอลูก อ๋อ เพราะมากเลยเต้นเลยเหรอลูก ไหนเต้นยังไง เต้นยังไง เอว เอวยังไงลูก เอวยังไง ฮะ ยืนขึ้นเอวเหมือนตะเกีย เอวยังไงตะเกีย บิดบิดเอวยังไงตะเกีย ฮะ ปึ๊บ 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 อย่างนั้นน่ะลูก อ๋อ เพลงรถกับข้าวกะเต้น ว่าแต่ได้ยินเสียงเพลง แม่นางยอมบ่ได้ เอวอยากขยับจ้า ขนมจีนของนางก็กินแบบเรียบง่าย <laughs> ออกจากถ้วย เทออกหมดเลย หก ไม่ได้กินดีละ เพราะมากเลยเหรอลูก ยะฟ้า ยะฟ้าขา อุ๊ย ผ้าแม่ซักแล้วค่ะ มาเก็บลูก เปื้อนน้อง ยะฟ้า แม่ซักแล้ว แม่เพิ่งซักให้หนูเอง เอามาเก็บไว้ ผ้าเน่าเพิ่นน่ะ ซั่วสิหาโอกาสซักให้ได้ พุ้นน่ะ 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 เวลางี้แม่ฮัก พุ้นน่ะ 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 เพราะหลายอะ ปัว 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 ไหนพี่ดอมไปไหนคะ ครกตำดินเหรอลูก ครกตำขายของเลย ตำจอเหรอลูก ก็ป๊อกป๊อกป๊อกเหรอ ไปป๊อกป๊อกเหรอ <laughs> ขนมจีน ไปละ ไปละ ไปเล่นละอันเนี้ย